สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ในเรื่องของวัสดุรอบตัวเรานะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องนี้กันในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของคำว่าวัสดุกันก่อนนะคะ วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาทำเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ซึ่งสิ่งของแต่ละอย่างนั้นทำมาจากวัสดุที่หลากหลายประเภทใช่ไหมลูกนะคะ ในสมัยก่อนหรือว่าในสมัยโบราณเนี่ยนะคะ เด็กๆ มีการนำเอาวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติ เพื่อนำมาใช้ในการทำเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ วัสดุที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ เด็กๆก็อย่างเช่นพวกหิน กิ่งไม้ ใบไม้ หรือว่าหนังสัตว์นั่นเองนะคะ วัสดุเหล่านี้เนี่ยนะคะ เด็กๆล้วนแต่เป็นวัสดุที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งจะเอาวัสดุเหล่านี้นะคะ มาทำเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ อย่างเช่นเอาหินมาทำเป็นอาวุธล่าสัตว์ในสมัยโบราณนะคะ เอากิ่งไม้ใบไม้เนี่ยมาทำในการทำเป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะ หรือว่าเป็นภาชนะในการใส่อาหารใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเด็กๆพอโลกของเรามีการเจริญมีความพัฒนามากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีการนำเอาวัสดุที่ได้มาจากธรรมชาติ มาใช้งานจนกระทั่งสามารถสังเคราะห์เป็นวัสดุใหม่ขึ้นมานะคะ หรือที่เราเรียกว่าวัสดุที่มนุษย์เป็นคนสังเคราะห์ขึ้นมานั่นเองนะคะ ตัวอย่างของวัสดุที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมานะคะ เด็กๆก็อย่างเช่นพวกกระดาษ ไม้อัด เส้นใย ยาง พลาสติก โลหะ หรือว่าพวกวัสดุผสมต่างๆนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นความหมายของคำว่าวัสดุนั่นเองค่ะ วัสดุรอบตัวเรานะคะ เด็กๆก็คือพวกของเล่นของใช้นะคะ และวัสดุต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยนะคะ นักเรียนหลายคนอาจจะสังเกตว่าวัสดุเหล่านั้นจะมีสีมีขนาดที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ ตัวอย่างของพวกของเล่นของใช้นะคะ ก็อย่างเช่นพวกโต๊ะเก้าอี้ เสื้อผ้า แก้วน้ำ ตุ๊กตา รถของเล่นแบบเนี้ยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนทุกคนสังเกตต่อไปนะคะ เราจะพบว่าข้าวของเครื่องใช้หรือว่าพวกของเล่นของใช้เนี่ยนะคะทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกัน บางอย่างทำมาจากวัสดุเพียงแค่ชนิดเดียวนะคะ แต่วัสดุบางอย่างนั้นถูกนำมาประกอบขึ้นจากส่วนประกอบหลายส่วนนะคะ และทำมาจากวัสดุหลายชนิดนะคะ เพื่อประโยชน์ในการใช้งานที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของวัสดุนะคะ เด็กๆที่ทำมาจากวัสดุเพียงแค่ชนิดเดียว อย่างเช่นอะไรบ้างคะเด็กๆ อย่างเช่นผ้าเช็ดตัวใช่ไหมคะ ผ้าเช็ดตัวก็คือทำมาจากผ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกนะคะ ผ้าเช็ดหน้าทำมาจากผ้านะคะ หรือว่า อาจจะเป็นดินสอคือทำมาจากไม้ใช่ไหมลูกนะคะหรือว่าสมุดหนังสืออย่างเงี้ยทำมาจากกระดาษ แก้วน้ำทำมาจากอะไรลูก ทำมาจากแก้วนั่นเองนะคะหรือว่าช้อนพลาสติกก็คือทำมาจากพลาสติกนะคะแต่ก็มีวัสดุบางชนิดนะคะที่เกิดจากการนำเอาส่วนประกอบหลายๆส่วนมาประกอบเข้าด้วยกันอย่างเช่นหม้อนะคะตัวหม้อจะทำมาจากสแตนเลสใช่ไหมลูกนะคะส่วนหูจับของหม้อเนี่ยทำมาจากพลาสติกนั่นเองใช่ไหมคะนอกจากหม้อแล้วก็ยังมีอะไรอีกลูกอย่างเช่นทัพพีใช่ไหมคะตัวทัพพีจะทำมาจากอะไรลูกสแตนเลสใช่ไหมคะส่วนด้ามจับทัพพีนั้นจะทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะคะนี่จะเป็นตัวอย่างของวัสดุนะคะเด็กๆที่บางชนิดเนี่ยก็เกิดมาจากวัสดุเพียงแค่ชนิดเดียวนะคะแต่ว่าวัสดุบางชนิดเนี่ยนะคะเกิดจากการนำเอาวัสดุหลายๆชนิดมาประกอบเข้าด้วยกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องนี้กันต่อในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ ภาพถัดมานะคะเด็กๆจะเป็นตัวอย่างของพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนั่นเองนะคะอย่างภาพแรกที่ครูติ๊กขีดเส้นใต้คือภาพของอะไรลูกของถังพลาสติกนั่นเองใช่ไหมคะถังพลาสติกเป็นของเล่นหรือว่าของใช้ลูกเป็นอะไรคะเป็นของใช้นั่นเองนะคะโดยถังพลาสติกเนี่ยทำมาจากอะไรคะเด็กๆทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะคะถัดมาแจกันนะคะแจกันก็เป็นของใช้นะคะแล้วก็มียางรถยนต์ใช่ไหมลูกนะคะยางรถยนต์เนี่ยก็เป็นของใช้นะคะหรือว่าชั้นวางของนะคะชั้นวางของก็เป็นของใช้ซึ่งทำมาจากไม้นั่นเองนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูของเล่นกันบ้างนะคะของเล่นอย่างเช่นอะไรคะตุ๊กตาหมี ชุดเครื่องครัวจำลองนะคะรถบังคับวิทยุอย่างรถบังคับวิทยุเนี่ยนะคะเด็กๆเกิดจากการนำส่วนประกอบหลายๆส่วนมาประกอบเข้าด้วยกันใช่ไหมคะส่วนประกอบของรถบังคับวิทยุมีอะไรบ้างลูกก็จะมีพลาสติกมีแก้วมีโลหะต่างๆนั่นเองใช่ไหมคะและสุดท้ายที่เป็นของเล่นคืออะไรคะเด็กๆเครื่องบินกระดาษซึ่งทำมาจากกระดาษนั่นเองนะคะเด็กๆจะเห็นว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยนะคะเกิดจากการนำส่วนประกอบแต่ละส่วนนำมาประกอบเข้าด้วยกันที่มีความแตกต่างกันนะคะวัสดุบางชนิดก็ทำมาจากวัสดุเพียงแค่ชนิดเดียวนะคะวัสดุบางชนิดก็ทำมาจากการเอาส่วนประกอบหลายๆส่วนมาประกอบเข้าด้วยกันนั่นเองนะคะเพื่ออะไรลูกเพื่อประโยชน์ในการใช้งานที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆจะเป็นตัวอย่างของ พวกของใช้นะคะ อย่างภาพแรกที่ครูติ๊กวงกลมก็คือภาพของอะไรลูกเนี่ยที่ครูติ๊กวงกลมเป็นอะไรคะเป็นยางรถยนต์นั่นเองใช่ไหมคะยางรถยนต์เนี่ยนะคะเด็กๆเกิดจากการนำเอาส่วนประกอบหลายส่วนมาประกอบเข้าด้วยกันใช่ไหมคะส่วนของยางรถยนต์นั้นทำมาจากอะไรลูกทำมาจากยางนะคะส่วนด้านในล้อยางรถยนต์ทำมาจากอะไรคะทำมาจากเหล็กนั่นเองใช่ไหมลูกนะคะทำไมถึงต้องเอาเหล็กไปไว้ด้านในเพื่อทำไมคะเหล็กนั้นมีคุณสมบัติในเรื่องของความแข็งแรงและทนทานนั่นเองนะคะหรือว่าถัดมาเป็นภาพของพวกหม้อหรือว่ากระทะใช่ไหมลูกนะคะ ส่วนที่เป็นตัวของหม้อเนี่ยนะคะหรือว่าส่วนที่เป็นตัวของกระทะทำมาจากอะไรคะทำมาจากสแตนเลสใช่ไหมคะส่วนด้ามจับของเนี่ยของหม้อเนี่ยใช่ไหมลูกนะคะทำมาจากอะไรคะทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีฝาหม้อใช่ไหมลูกนะคะตรงด้ามจับฝาหม้อทำมาจากอะไรคะพลาสติกนะคะส่วนฝาหม้อนั้นทำมาจากแก้วนั่นเองนะคะถัดมานะคะเด็กๆเป็นถังขยะใช่ไหมลูกนะคะถังขยะทำมาจากอะไรคะทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะคะหรือว่ากล่องลังอย่างเงี้ยทำมาจากกระดาษนะคะหรือว่าโต๊ะไม้เก้าอี้ไม้อย่างเงี้ยทำมาจากอะไรลูกทำมาจากไม้นั่นเองนะคะเด็กๆจะเห็นว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันใช่ไหมคะบางชนิดที่เป็นของเล่นของใช้เนี่ยนะคะก็เกิดจากการนำวัสดุเพียงแค่ชนิดเดียวมาประกอบนะคะแต่ว่าวัสดุบางชนิดนะคะเกิดจากการนำเอาวัสดุหลายๆชนิดมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะเพื่อให้เราสามารถนำวัสดุเหล่านั้นนำไปใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะนี่จะเป็นในเรื่องของวัสดุนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆจะเป็นวัสดุที่ใช้ในการประดิษฐ์รถจักรยานนั่นเองนะคะรถจักรยานเนี่ยนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเกิดจากการนำเอาวัสดุหลายๆชนิดนำมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะซึ่งวัสดุแต่ละชนิดนั้นก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนั่นเองใช่ไหมคะอย่างในส่วนแรกนะคะเด็กๆเป็นส่วนของเบาะนั่งรถจักรยานนะคะส่วนของเบาะนั่งรถจักรยานเนี่ยก็คือจะทำมาจากอะไรลูกทำมาจากหนังใช่ไหมคะเพราะว่าหนังจะมีคุณสมบัติในเรื่องของความยืดหยุ่นมีความเหนียวและมีความทนทานนะคะสามารถรองรับน้ำหนักของคนที่มานั่งจักรยานได้นั่นเองนะคะถัดมานะคะเด็กๆก็คือส่วนของโครงรถจักรยานนะคะโครงรถจักรยานตรงนี้เนี่ยนะคะจะทำมาจากโลหะนะคะเพราะว่าในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราใช้ในการปั่นจักรยานซึ่งจะสามารถรองรับน้ำหนักของคนที่ปั่นจักรยานได้เพราะฉะนั้นส่วนนี้จึงต้องทำมาจากโลหะนะคะเพราะว่าโลหะจะมีคุณสมบัติในเรื่องของความแข็งแรงมีความเหนียวและความทนทานนั่นเองนะคะถัดมานะคะเด็กๆเป็นส่วนของล้อรถจักรยานนะคะ ล้อรถจักรยานเนี่ยก็คือจะทำมาจากยางใช่ไหมลูกนะคะเพราะว่าคุณสมบัติของยางก็คือจะมีในเรื่องของอะไรคะความยืดหยุ่นความเหนียวและความทนทานนะคะสุดท้ายเลยนะคะเด็กๆก็คือตรงนี้นะคะตรงนี้คืออะไรลูกที่วางขวดน้ำนะคะซึ่งทำมาจากอะไรคะพลาสติกนะคะเพราะว่ามีน้ำหนักที่เบามีความแข็งแรงไม่นำไฟฟ้าและไม่นำความร้อนนั่นเองนะคะในส่วนของที่เป็นที่วางขวดน้ำเนี่ยจึงทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะคะเด็กๆจะเห็นว่าโครงสร้างของรถจักรยานเนี่ยนะคะเกิดจากการนำเอาวัสดุหลายๆชนิดนำมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะซึ่งวัสดุแต่ละชนิดนั้นจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะคะทำไมถึงต้องมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันลูกเพราะอะไรคะเพื่อประโยชน์ในการใช้งานที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆจะเป็นตัวอย่างของอะไรลูกของวัตถุต่างๆนั่นเองใช่ไหมคะอย่างที่ครูบอกไปนะคะว่าวัตถุแต่ละชนิดพวกของเล่นของใช้เนี่ยนะคะทำมาจากวัสดุที่มีความแตกต่างกันนะคะวัตถุบางชนิดเนี่ยก็ทำมาจากวัสดุเพียงแค่ชนิดเดียวนะคะวัตถุบางชนิดทำมาจากวัสดุหลายๆชนิดนำมาประกอบเข้าด้วยกันเพื่อประโยชน์ในการใช้งานที่แตกต่างกันนั่นเองใช่ไหมคะอย่างภาพแรกนะคะเป็นภาพของอะไรลูกภาพของลูกโป่งใช่ไหมคะลูกโป่งเนี่ยเกิดจากการนำเอาวัสดุเพียงแค่ชนิดเดียวมาทำใช่ไหมคะก็คือลูกโป่งนั้นจะทำมาจากอะไรลูกทำมาจากยางเพียงแค่อย่างเดียวนั่นเองใช่ไหมคะหรือว่าวัตถุที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิดนำเอามาประกอบเข้าด้วยกันนะคะอย่างภาพนี้เป็นภาพของอะไรลูกกระทะนั่นเองใช่ไหมคะกระทะเนี่ยนะคะเด็กๆตัวของกระทะจะทำด้วยโลหะใช่ไหมลูกนะคะส่วนด้ามจับตรงเนี้ยนะคะตรงเนี้ยด้ามจับนะคะจะทำด้วยพลาสติกหรือว่ายางนั่นเองใช่ไหมคะทำไมส่วนที่เป็นตัวกระทะถึงต้องทำด้วยโลหะลูกเนี่ยตรงเนี้ยเพราะอะไรคะเพราะว่าเราต้องการให้อาหารที่อยู่ในกระทะนั้นสุกนะคะแน่นอนว่าอาหารที่จะสุกได้เนี่ยนะคะกระทะที่เราใส่อาหารลงไปจะต้องเป็นวัสดุที่สามารถนำความร้อนได้ดีนะคะซึ่งโลหะเป็นวัสดุชนิดหนึ่งนะคะที่สามารถนำความร้อนได้ดีนั่นเองนะคะส่วนด้ามจับเนี่ยจะทำด้วยพลาสติกหรือว่ายางนะคะทำให้เวลาที่เราจับกระทะเนี่ยเราจะได้ไม่ร้อนมือนั่นเองนะคะนี่จะเป็นตัวอย่างของวัตถุชนิดต่างๆนั่นเองค่ะ คราวนี้ครูติ๊กก็มีตัวอย่างนะคะของสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะอย่างข้อที่1เนี่ยก็คืออะไรลูกก็คือไม้บรรทัดเหล็กนั่นเองใช่ไหมคะไม้บรรทัดเหล็กเนี่ยนะคะวัสดุที่ใช้ทำคืออะไรคะโลหะกี่ชนิดลูก1ชนิดใช่ไหมคะเนี่ยนะคะแสดงว่าชนิดของวัสดุที่ใช้ในการทำไม้บรรทัดเหล็กก็คือ โลหะเพียงแค่1ชนิดนะคะส่วนข้อที่2ก็คือกรรไกรใช่ไหมคะกรรไกรเกิดจากการนำเอาวัสดุ2ชนิดมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะในส่วนของตัวกรรไกรเนี่ยก็คือจะทำมาจากอะไรคะทำมาจากโลหะนะคะส่วนด้ามจับทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะคะแสดงว่าชนิดของวัสดุที่ใช้ทำกรรไกรมีอยู่ด้วยกันกี่ชนิดลูก2ชนิดนั่นเองนะคะ3สุดท้ายก็คือค้อนใช่ไหมคะค้อนเนี่ยนะคะเด็กๆเกิดจากการนำเอาวัสดุ3ชนิดนำมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะในส่วนของหัวค้อนก็คือจะทำมาจากอะไรลูกจากโลหะใช่ไหมคะส่วนด้ามจับตรงเนี้ยสีดำๆก็คือทำมาจากยางนะคะส่วนตรงนี้นะคะด้ามจับที่ต่อกับหัวค้อนจะทำมาจากไม้นั่นเองนะคะแสดงให้เห็นว่าชนิดของวัสดุที่ใช้ทำค้อนมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ชนิดลูก3ชนิดนั่นเองใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูติ๊กก็มีการบ้านให้นักเรียนทุกคนทำนะคะเดี๋ยวคุณครูติ๊กจะอธิบายให้ฟังในสไลด์ถัดไปค่ะ คราวนี้ให้นักเรียนทุกคนนะคะหยิบสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะลูกนะคะการบ้านในวันนี้ให้ทำลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะโดยให้เด็กๆทุกคนเนี่ยตีตารางตามที่คุณครูติ๊กให้ดูเลยนะลูกนะคะตีตารางแบบเนี้ยนะคะแล้วก็เขียนหัวข้อด้านบนมีสิ่งของวัสดุที่ใช้ทำและจำนวนของวัสดุนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เขียนสิ่งของลงไปนะคะข้อที่1ไม้บรรทัดเหล็ก2กรรไกร3ลูกโป่ง4ค้อน5กระทะนะคะคราวนี้เนี่ยอันนี้ครูติ๊กยกตัวอย่างข้อที่1นะคะไม้บรรทัดเหล็กไม้บรรทัดเหล็กวัสดุที่ใช้ทำก็คืออะไรลูกก็คือโลหะนั่นเองใช่ไหมคะโลหะเพียงแค่กี่อย่างลูกเพียงแค่อย่างเดียวใช่ไหมคะแสดงว่าจำนวนของวัสดุที่ใช้ทำไม้บรรทัดเหล็กมีกี่ชนิดลูกมี1ชนิดนะคะเด็กๆก็เขียน1ชนิดลงไปนั่นเองนะคะส่วนกรรไกรลูกโป่งค้อนหรือว่ากระทะนะคะให้นักเรียนทุกคนทำเป็นการบ้านนะลูกนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวครูติ๊กจะจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคาบหน้าวันนี้คุณครูติ๊กลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ